ไปในอนาคตนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการครับ ท่าน เอ่อสมชาย สมชายเจริญสุขครับ เชิญครับ เอ่อท่านสมชายครับ เอ่อท่านจะมาเป็นประธานแท้จริงในวันนี้อีกครั้งครับ เรามีประธานสองท่านนะครับ ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ ท่านผอสมชายเจริญสุขครับ มอบกับมือเลยครับ ผมครับ ผู้ติดตามยังเหมือนเดิมนะครับ คุณครูพักผ่อนนะครับผู้กำกับพักผ่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับใน ในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับ ท่านผอ สมชาย เจริญสุขนะครับ ได้รับมอบนะครับ ของที่ผู้ปกครองได้บริจาคได้มอบให้กับค่ายของเราในวันนี้ครับ ครับเรียนเชิญท่านผอที่ ที่ด้านหน้าครับรับมอบของขวัญจากผู้ปกครอง